เอียงวะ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 ฮะเอียงวะเอียงวะเอียงวะอย่าหาทำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองพลจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้เราจะไปแกล้งพี่อิงกัน ไปเลยปะ
ลงกันเข้าบ้าน
ก็บอกแล้วว่าเนี่ยนอน
บายโด
สบายสบาย
ไป
แต่หมอนกับผ้าห่มมีครบใช่ไหม
นี่
หนูเอามาเผื่อแล้วผ้าห่มหนูเอามาเผื่อแล้วผ้าห่ม
คอยมาดู
อ้าวแล้วเมื่อวานมาไม่เอากระเป๋าลงเหรอ
เอ้า พี่ไงกระเป๋าพี่อะ
ค่อยมาดูก่อนไหม
กระเป๋าพวกเราจะเอาลง
ก่อน
ไม่ต้อง เอาออกอยากดูห้องก่อนแล้วจะนอนด้วยกันนะกูกลัว
ไปเอากระเป๋าก่อน
นอนด้วยกันนะเข้าใจ แต่ว่าไม่ไปเอากระเป๋าแล้วจะนอนยังไง
มึงจะดึงกูทำไม
นี่เธอนี่นั่งกินก่อนเอาข้าวหลามนั่งกินตรงนี้เลย
นี่นั่งกินข้าวตรงนี้ก่อน
ปากทำไมเหรอ
นี่รองเท้าใครอะพี่
แล้วมึงจะดึงเสื้อกูทำไม
พี่ไม่ตัวรองเท้าใครอะ เออรองเท้าใครอะ
เจ้าของเก่าเขาอยู่ เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน
มาเรามานั่งนี่ นั่งกินข้าวก่อน
เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน
เข้าไป
ไหน
ไม่มีอะไร
กระเป๋าอะไร
เอา นี่อิน
ไปไหนรีบ
ไปไหนรีบไปไหนล่ะนี่พี่ก็ยังนั่งอยู่นี่
อันนี้กระเป๋ากูตั้งอยู่ตรงนี้
กูนอนข้างนอกก็ได้ กูยอม กูกินแล้วกูเลย
อ๋อกินกินกิน
เจ้าของเก่าเขาอยู่เลย เฮียร้อนสัตว์
ไม่ใช่ร้อนแล้วมึงเครียดนะ
กลัวด้วย เฮียโคตรน่ากลัวเลย เอาปะคืนนี้ล่าท้าผี
เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
ไอ้นี่ไงจะให้มึงนอนห้องนี้เพราะห้องนู้นกับห้องนั้นน่ะน้อยหนานอนแล้วมึงนอนตรงกลางเลยเนี่ย
เออนั่นก็พี่ก็นอนตรงกลางแล้วกัน
เป็นเพื่อนกันต้องนอนด้วยกัน
มันจะนอนพอไงก็เบียดเบียดกันนะดิ
ก็เอาทับกันก็ได้นะกัน
เออนั้นเราไปเอากระเป๋ากันปะ พี่ไม่รอเพื่อนเลย
ให้มันนอนเองเหอะ
รีบเดินไปไหน
ไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่เคยทำอย่างนี้
เจ็บปาก
อะไร ฮะ แล้วก็นี่ไงเอามากางเต็นท์นอนตรงนี้ไงแล้วก็ก่อไฟ
ไม่จะนอนในห้องของเรา
ของเรา ของเราน่ากลัวจังเว้ยของเรา
หรือว่าจะนอนเต็นท์น่ะแต่ว่าเต็นท์ต้องไปหาก่อนนะบ้านพี่ไมค์มีเต็นท์แต่ไม่รู้พ่อแม่พี่ไมค์มีบอก
เอาวันนี้พี่นอนในรถ
นอนในรถเหรอ
เปลือกน้ำมัน
เบิงน้ำมันน่ะ
ไม่เป็นไรเปิดกระจกไว้ พรุ่งนี้เช้าก็กูจดเบอร์พ่อกูไว้ให้
นอนในรถก็นอนข้างหน้านั่นน่ะนะ
นอนนั่นไม่เป็นไร
มืดมาก
ได้ไม่เป็นไรโอเค
พี่เดี๋ยวพี่นอนในบ้านนะเดี๋ยวให้เขาไปนอนในรถ
บอกล้าน
นี่มัน
นั่นอะไรติดตีเนี่ย
ใจเย็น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 
ใจเย็นเดี๋ยวตั้งสติไม่ทัน
รีดลงไปอยู่ตรงนู้นแต่เดี๋ยวฉันเลือกเลย เพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหน
นั่นนะ
ก็บอกแล้วว่านอนตรงนี้ไปเอาผ้ามา ได้ทุกที่แหละ แต่ต้องนอนได้ด้วยกันแบบนอนเรียงกันให้นอน
นอนได้จริงเหรอ
นอนแยก
พี่ตูน
ไอ้นอนรวมนอนรวมนอนรวมไม่นอนแยกนะ
รวมอะไรนะ
คือสีหน้านี่แบบเปิดหน่อยไม่หน้าอื้อเนี่ย
นี่ดูเส้นเอ็นขึ้นเต็มหน้าหมดเลย
เออหน้าเครียดมาก
นอน
ตอนนี้กำลังเครียด
เลยอ่ะอยู่ได้จริงเหรอ
ไม่เครียด
พี่เดี๋ยวเราต้องทยอยกันอาบน้ำนะพี่อิง
ใครเครียด ฮะ
ต้องทยอยกันอาบน้ำไม่งั้นเดี๋
อาบพร้อมกัน
ยวมันจะมืดเข้าใจไหม
ใครอาบก่อนตกป้าถุงเดียว
เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืด
ไม่อาบก็ได้วันนี้
มันมืดมันน่ากลัวเราต้องรีบอาบ
ค่อยอาบพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
เป็นทหารก็พอเนาะ
บ้าบอมันหนักอ่ะที่ตอนแรกว่าจะเอากระเป๋าลากมานะ
อ่ะช่วย
โอ้ตัวมันหนัก
อ๋อ ลำบากเลยนะ
ความจริง
ไป
ไปแล้วไป
อิงไปเข้าบ้าน
โอ้ยมันไม่มีไฟเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ เอ้า
ก็เฟดไง
ก็ใช้ไฟโทรศัพท์ดิ
เออก็ใช้แฟลชไง
ก็จะเตี้ยนนี่
เออก็ได้
เอาไปไปไป ไป
ไปจริงเหรอ
นี่มาเอากระเป๋านี้ต้องมาหมดเลยเนี่ย คิดดูว่ารักขนาดไหน รักเหี้ยเลย
ไป
ไปกูไปแต่ขากูก้าวไม่ค่อยไป
เองอย่าร้องเอง
กูตื่นตัน
เฮ้ยมันร้องเฮ้ย
กูตื่นตัน
เฮ้ยอิงร้องเลยอ่ะน้อยล่ะ
ไม่ใช่ตื่นตันตื่นตันเดี๋ยว
ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้คว้า ความสุขความสดใส
วางก่อน น้ำตาไหลเป็นทางเลย
เฮ้ยเหนื่อยไม่จะไปที่ครึ่งทางแล้ว
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยละลายพอดีเลย
นี่ก็ร้องเลย
ไอ้สัตว์ตื่นตันที่มาแล้วกู
เอาน้ำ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 
เจอตัวไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกิน เฮ้ยจะเป็นลม หน้าไม่สวยเลย เอาถือ iPad ได้
เอาหน้าแดง
กินดมยาดมเลย ไหนจะเป็นลม หน้าแดงเหรอ
เป็นอะไรอะ
จะเป็นลม
เป็นลมแล้วเนาะ
จะเป็นลม ขอสปอนเซอร์ยาดมเข้าหน่อยนะคะพิมพ์เสนน้ำตาปอยเซนค่ะ
เอาของไง
ยังเล่นจ้า
อะไรอีกดิ
เอา
นอนกี่ที่วะนี่
ไปสงสาร สงสารนอนที่นี่แทน
ก็ยังดีกว่าตรงนู้นนอนหน้าศาล
เอาไหมล่ะนู้นแทนได้ไหม
ฮะ
หน้าศาลกับตรงนู้นเอาตรงไหน
ตรงนู้นแทนก็ได้
ตรงนู้นก็จะแบบว่าเป็น ศพ
ตรงนี้พระคุ้มครองนะ
ศพก็
นั่นไงกูก็เล่นไปเจ้าของเก่าเขาอยู่ไหนกูก็ไปเตะเอาเขาเล่นอยู่เนาะ
ใช่เห็นรองเท้า
เดินตามงูทำไม
เรื่องจริง
ไปเตะรองเท้าเขามา
จริงทุกเรื่อง
มึงไปเตะรองเท้าทำไม
รองเท้าเจ้าของเก่าเขาอยู่ไหนกูก็เตะ
ตัวใครตัวมันนะเฮ้ย
เอา ไม่สัญญาเลยถ้าสมมติเจอจะบอกว่าเจอทุกคนจะได้คุย
ไม่เป็นไรพี่คนเดียวเลยหนูจะบอกเขาว่าพี่คนเดียวเลย
ไม่
แต่พี่ไปเตะรองเท้าเขาทำไม
ไม่รู้
เมื่อคืนเขาอยู่กันนะ
ใครเตะสักคนนึง
เออ แล้วถ้าคืนนี้เขามาจะทำยังไงพี่อิง
ก็บอกว่านี่ไปหาคนนี้คนนี้คนนี้ไปครบเดี๋ยวมาคนเดียวเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวกูด่าผีทำมากูคนเดียวกูด่าเห็นแก่ตัว ต้องมาทำไมเขาต้องเวียนให้ครบวง
ก็คนอื่นเขาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนไม่เคยทำอะไรให้เขาเดือดร้อนพี่นี่ไปเตะรองเท้าเขา
อ้าวตัวละกูคือนี่เอ้ามองแม่มายกไอ้โอ๊ต
ซึม
ไปได้ละพาอีกไป
เอาตรงๆตอนแรกก็จะเอากระเป๋าสะพายไอ้กระเป๋าลากมานะ
ไปพามันไปกับน้อยหน่ะเดี๋ยวไปกับน้อยหน่ะ
ต่อเต้นก่อน
ไปก่อนน้อยหน้าบันไลแน่ไป
เดี๋ยวก็ไปฉี่แป๊บนึงกูปวดฉี่มากเลย เดี๋ยวเรามา
ไปไหนอะ
ปวดฉี่
อยู่ไกลไหมนี่
ก็ที่เดิมมาแหละ
สีเดิมไหม
นี่เหนียวไก่ใครอ่ะ
ผมมั่วเลยจ้า
กินข้องกินก่อนเหนื่อยละ
โอ้ยตั้งนี้เลยสวัสดีค่ะ
ตั้งทำไมอ่ะ
เออแล้วตั้งด้วย
เราไม่ได้นอนนี่ เราแวะมานั่งพักเดี๋ยวต้องเดินต่ออีกนะ
เออหาไปพาจะไปลง
ปลอกเย็นไหม
เออ ร้อน
กินเลยดีกว่า
หายได้ยัง
เออ
เราจะไปยัง
นะ
กล้าติไก่กล้าไปทางไหนนู่นอ่ะ
นั่นไงป้าไปเล่ที่พักกล้องช่องตัวนี้
อ๋อ
เขากางเต้นนอนเลยเดี๋ยวจังหวะ
ไอ้ยา
ฮะ พูดตอนไหนวะ
เอาตอนไหนวะเลย
อย่างนี้
สนิทกันมาก
อีไปแล้วไหม
ได้แล้วพี่ใจเย็นจะเป็นลม ขอก่อนโอ้ไม่เป็นไร
รู้ป่าวว่าทำไมมาหลอกจับ
ร้อน ร้อน อ้าว
เอาได้ติดเสื้อไหม
ใจเย็นลูกโอ้ยเหงื่อไหลลงร่องตูดเลย
พอเหอะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเออไปอาบน้ำไป
มันร้องได้มันร้องนะเมื่อกี้นะ
ลองไหมยัง
ร้องเลี้ยวเมื่อกี้ไม่เห็นตอนที่เดินตามตูนมันเมื่อกี้
ปิดคลิปให้หน่อยแกล้ง
จริงดิ เขียนว่าเลยกูว่าแล้ว
ปิดคลิปให้หน่อย
ไม่รู้กูก็
ไอ้นู่นตามน้
ปิดคลิปให้หน่อยเร็วเร็วตากล้องเมื่อย
พี่ตูนมีคนร้องพี่ตูน
ไม่เอาไอ
เร็วปิดคลิปให้หน่อย
ไม่เอาไอ
ำมันเลือดแต่อายเลยแล้วผมว่าตั้งแต่นู่นเลย
เราคิดจริงจังไงเพราะว่าแบบมันก็สามารถนอนได้ใช่ไหมล่ะ นั่นก็
ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ค่ะ คอยดูนะคะอิงจะเอาคืนน้อยหน่ายังไง ไปดูกันคลิป EP หน้าเลยค่ะ ถ้างั้นวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย